ภาค4นะครับ
ทำไมมันมาบ่อยจัง stamina ก็จะหมดโว้ยไม่มาช่วยอะไรใจ
เล่นหนึ่งอ่ะ
เอาขนาดจีเลือกอยู่เลยจียังรอดให้เลย
วิ่งจุกไม่เป็นจริงดิ
ไม่เป็น
หนูไม่เป็นก็โมโหมี
รู้ป่ะเราก็วิ่งจูเป็น
ทำกาชาปองวิ่งจุกไม่เป็นจริงดิ
จริง
อ้าวใช้ไปเลย
ทำไมรู้สึกแปลกๆเหมือนมีแค่เราคนเดียวที่วิ่งจุกเป็นในกาชาปอง
ทางแพทย์พนมบัตรแพทย์
ฮัลโหล
ไม่ที่แนะนำ
ใครคนแรกอ่ะ
เราคนที่สองกำลังตี
เราคน ที่หนึ่ง
ใช่หรอ
ใช่ดูดินะ
ทุย
กำลังเปลี่ยนดูเลย
อยากได้ของดีๆอ่ะ ไอผีบ้า ไอผีบ้า ออกไป
รู้สึกได้นาฬิกา
ไอผีบ้า มันไม่ stamina จะหมด stamina ฉันอย่าเพิ่งหมด ตอนนี้ฉันอยู่ในอุบัติเหตุ ใครอ่ะ
ไทเกอร์ ทำไมผีเสื้อมันเก่งจังเลยวะ
ไอ้กุ้ง
ตีพี่โกนเล่นหนึ่งหมด
ไม่เราเลือกเลย
จริงว่า
แล้วกล่องยาเราก็หมดแล้วด้วย
โอ้ยเราเจอปุ่มเฉย
ใจหยิบไปเลย
เฮ้ยเราเจอผ้าแผล
ไอ้ขอ
เลื่อนหนึ่งหนึ่ง เลื่อนหนึ่ง
แต่จริงๆซุ่มซ่ามนะลืมเหรอ จริงสมควรได้
<sighs>
เอาจะเอาไปก็ได้
ไม่เอาอะ
ไม่เอาจะไม่เอาอ่ะพันแผล
เราไปไหนนั่นแหละเราไม่เอา
เราเลยสิ
แล้วพันแผลอยู่ไหนล่ะ ข้างจีเดินไปเอาก็ได้
ช่วงนี้มันอยู่ กัน ไปแล้ว
อุ้ยอ่ะ สำหรับคลิปก็จบเพียงแค่นี้แล้วค่ะ
ปาเตอร์อยู่ตรงเอาใจกินไปแล้วใจกินปาเตอร์ไปแล้ว
เอาจ่ายเก็บไปทำไม ให้จ่ายอ่ะ
เอ้า ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวจริงกำลังจะไปหยิบเอาสิ่งแค่เกม
เจ๊เพิ่งหยิบเมื่อกี้เองเจ๊ไม่ได้เจ๊ยังไม่ได้หยิบแล้วก่อนหน้านี้อีก
เราเพิ่งมาถึงแล้วแจกก็
สำหรับคลิปนี้ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียง
แล้วจีนตายแล้วจีนจะหยิบได้ไงอ่ะ
แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเหรอ
เออจีนตายแล้วจีนจะหยิบได้ไง
ไม่ตอน ก็ตอนที่จะจ่ายเจออะจีจินจะกินกำลังจะบอกว่า จริงๆตอนแรกจินไม่เอาใช่ไหมจินแค่แก้จริงๆก็ถามแต่ว่าสรุปผ้าพันแผลอยู่ไหน แล้วแต่ก็
แล้วตอนนี้คือจินตาย
แล้วจีนตายแล้วไทเกอร์ก็มาพอดีไงเราก็หยิบผ้าพันแผลไปดี
เสร็จแล้วเล่นอะไรต่อ
อ๋อเกมต่อไปนั่นแหละถึงจีนจะตายแล้วก็ยังเหลือพวกเราไปแสดงว่าเกมนี้ยังไม่จบ สุ่มและปาเตอร์มาใช้เลยครับตาราง เกมนี้ยังไม่จบ ผมไปเปิดพัดลมแป๊บนึงนะ
ใจคิดว่าดีใจกับไทเกอร์ตาฉันไหน
ไม่รู้ โอ้ ยังมีเสียงเท้าย้ำด้วย
ฮะ
ไทเกอร์คนต่อ
สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ต้องอะไร
ปุ๊บปุ๊บ